สวัสดีครับทุกคน เป็นไงกันบ้างครับ เชลซีเสมอลิเวอร์พูล 1-1 นะครับ โอ้ย ที่จริงอ่ะเกมนี้สนุกมากเลยนะ ก่อนจะโดนใบแดงอ่ะ สู้กันโอ้โหผลักกันบุกผลักกันลุก สนุกมาก เนาะ แต่พูดถึงประเด็น ตรงใบแดง ไม่น่าจะได้นะแต่จุดโทษอ่ะผมเห็นด้วย แต่ถึงให้ใบแดงมันก็ไม่ได้เจตนาเนาะเจมส์ลิเจม โอ้ไม่น่าให้เลย แต่ไม่เป็นไรกรรมการตัดสินไปแล้วเพราะกรรมการคนนี้มันก็เป็นประจำอ่ะเวลาตัดสินเชลซีอ่ะ ก่อนหน้านี้ตัดสินเชลซีก็ให้ใบแดง รู้สึกว่า ล่าสุดที่เราเจอกันลิเวอร์พูลนั่นแหละ แต่เมื่อได้ใบแดงแล้วไอ้ เชลซีก็ เหลือ10คนอ่ะ10คนตั้งรับโอ้โหอย่างเหนียวแน่นเกมนี้สุดยอด เกมรับดีมากเลย เกมรับดีมาก เหนียวมาก แต่ถ้าไม่ได้ใบแดงน่าจะ ผมหวังถึงชนะนะ3คะแนนนะ อันนี้เราก็แบ่งแต้มไปคนละ 1-1 เนาะ แต่ เราต้องยอมรับลิเวอร์พูลก็ สุดยอด ดีมากเลย แต่ติดใจกรรมการนิดเดียวนิดเดียว เนาะ ไม่น่าเลย ใบแดง ถ้าผู้เล่นสูสีกันเรามีโอกาส เก็บ3คะแนนได้เลย เนาะ อันนี้ผู้เล่นเราเหลือแค่10คน แต่ทุกคนเชลซีทุกคนช่วยกันดีมากสปิริตดีมากสุดยอด เนาะ สมาธิดีมากมาเริ่มเกมหลังนี่แต่ตอน เจมโดนใบแดงมันก็ มีหลุกกันบ้างแต่ พอ ไปพัก10นาทีแล้วก็กลับมาครึ่งหลังเก็บอารมณ์ เก็บอาการ มีสมาธิกับเกมช่วยกัน ตั้งรับ ก็ เราก็มีโอกาส ยิงข้างในตรงลูกากู วอลเล่เข้าไปโอ้ย แต่มันก็ไม่แรงเท่าไหร่ แต่ถ้ามันไม่ติด กองหลังลิเวอร์พูลมันน่าจะ มีลุ้นอ่ะลูกนั้นอ่ะ เสียดายมาก เนาะ ไม่เป็นไรเกมนี้เสมอกัน 1-1 แบ่งกันคนละ1คะแนนนะ ก็ มี7คะแนนเท่ากัน มี7คะแนนเท่ากันเนาะ เดี๋ยวรอให้ทีมชาติ รู้สึกว่า วิกนี้มันเป็นของทีมชาติเนาะร้อยกลับมาจากทีมชาติเราก็มาลุ้นกันอีกทีหนึ่งเนาะ โอเคคลิปนี้ประมาณแค่นี้แหละติดใจตรง ใบแดงนิดเดียว เดี๋ยวติดตาม คลิปต่อไปนะครับช่องผมนะครับเดี่ยวพ่อเบลล์นะครับ